มา เดินนิ่งๆเดินนิ่งๆอย่าสั่นมืออย่าสั่น เดินมาเดินมาโอเค โอเคแล้วมันก็ นั่งลงตรงนั้นเออโอเค สวย นะครับผม ของสวยๆต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นของกันนะครับผมชุดเห็นอยู่นี่คือคือเป็นชุดยกของ ดีแม็ก เป็นชุดยกคอม้า เป็นตัวเตี้ยนะฮะสี่คูณสองความสูงเจ็ดนิ้วนะครับผม วันนี้ วัน สจวนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เป็นชุดยกที่เราสร้างขึ้นมาเหล็กหนาๆยี่สิบห้ามิลดัดเย็นดัดขึ้นรูปเชื่อมประกอบ แกนรับลูกปืนนะครับเป็นเหล็กที่ ใช้สำหรับเป็นคอม้าโดยเฉพาะนะครับ คอม้าซ้ายขวาสแลก รัดแหนบสายอ่อนสามเส้นประกบรัดเทิร์นเพลา นะครับอะแดปเตอร์เพลากลาง งานชุดชิดจับประกอบไม่ต้องปรับปรุงและแก้ไขตัวรถเลยขันน็อตอย่างเดียว ผลงานรับประกันคุณภาพถึงสิบปีขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณครับวันนี้